สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมแล้วก็รับฟังอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันที่15เมษายน2565นะครับ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะนำพาท่านผู้ชมทุกท่านครับไปดู แนวทาง รัฐบาลไทยครับงวดประจำวันที่16เมษายน2565ครับ แนวทางในชุดนี้ในคลิปนี้นะครับก็คือแนวทางเลขธูปพ่อปู่ ของเจ๊มณีพารวยนะครับซึ่งเจ๊มณีก็ได้จุดธูป พ่อปู่ไปแล้วนะครับก็ได้วางแนวทางลงในกลุ่ม VIP นะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะนำมาแบ่งปัน ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก่อนอื่นก็ ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังเข้ามาติดตามนะครับรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ เรามาดูชุดนี้กันก่อนนะครับ รัฐบาลไทยนะครับชุดนี้ก็เป็นชุดฟันของเจ๊มณีพารวยนะครับซึ่งเจ๊ก็ได้วางแนวทางลงให้ในกลุ่ม VIP ตั้งแต่วันที่3เมษายนนะครับ ชุดนี้ครับเจ๊มณีก็ฟันไปที่2รอง9นะครับฟัน2รอง9 9ก็เท่ากับ6นะครับส่วนเจาะ2ตัวนะครับที่เจ๊ฟันมาก็จะมี29แล้วก็26นะครับเจ๊บอกว่ามาแน่นอน 100% 1 ตำแหน่งหาซื้อลอตเตอรี่ด่วนนะครับชุดนี้เป็นชุดตัวฟันของเจ๊มณีพารวยนะครับ ส่วนแนวทางเลขธูปพ่อปู่นะครับ งวดประจำวันที่16เมษายน65นะครับ งวดนี้เจ๊มณีก็จุดเลขธูปพ่อปู่ได้618นะครับ618หรือว่า816นะครับ เจ๊ก็ลงแนวทางไว้ให้ตามนี้นะครับมี816ถ้าจับคู่นะครับก็จะมี18 16 86 19นะครับ6ก็เท่ากับ9นะครับนี่ก็คือแนวทางเลขธูปพ่อปู่ของเจ๊มณีพารวยนะครับถ้า สมาชิกท่านไหนนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมแล้ว เห็นตรงกันนะครับชอบก็ เอาไปพิจารณาได้นะครับก่อนอื่นก็ขอบคุณนะครับแนวทางจากเจ๊มณีพารวยที่ให้ผมมาแบ่งปันเพื่อนๆสมาชิกในคลิปนี้นะครับขอให้เพื่อนๆสมาชิกที่เข้ามาติดตามรับชมร่ำรวยเงินทองหมานๆปังๆกันทุกๆคนนะครับเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ